โอ้โหดูฮะ กระโจมเต็นท์นะ ใครสนใจอยากจะมาพักเที่ยวแบบนี้หรือเปล่าฮะเนี่ย บรรยากาศชายทะเล อืมเนี่ย ส่วนตัวส่วนตัวนะฮะ นอนฟังเสียงคลื่น
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กมาที่ชายทะเลนะ ที่หาด อี โอ ดี นะ มาดูบรรยากาศแคมปิ้งของ ที่นี่ฮะนะ นี่ฮะเห็นเป็นโดมไหมโดมแคมปิ้ง อันนี้ ใครอยากจะมาพักแบบนี้สามารถที่จะจองผ่านเพจได้นะ ทาง Facebook นะ ที่ชื่อว่า Slow Life Camping นะ เปิดไปดูฮะภาษาอังกฤษนะ Slow Life Camping นะ จองผ่านเพจได้เลย ช่องทางเดียวเท่านั้น เนี่ยที่พักก็จะเป็น แบบนี้แหละนะ โดมหนึ่งโดมก็ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนอนได้สี่ท่าน นะหนึ่งคืนพร้อมอาหารเช้า ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากๆเลยฮะนะให้ดูเลยเนี่ยชายทะเลแบบนี้เลยฮะเนี่ย สุดๆนะใครที่ชอบบรรยากาศ ถือว่าส่วนตัวมากๆนะ นะค่อนข้างที่จะส่วนตัวนะ ไม่พลุกพล่านนะใครที่ชอบบรรยากาศแบบเงียบสงบ ฟังเสียงชายทะเลไอเสียงคลื่นเสียงอะไรเนี่ยตรงนี้เลยฮะนะ หาด อี โอ ดี นี่ถือว่า
เอ่อโซนนี้ก็คือโซนของ
สุดยอดน่าสนใจ
ที่พักแคมปิ้งนะฮะ อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็น จุดประสานงานของเขานะฮะ ใครที่สนใจอยากจะมาแคมปิ้งนะก็สามารถที่จะจองผ่านเพจได้นะทาง Facebook Slow Life Camping นะ นี่แหละฮะ บรรยากาศแบบนี้เลยนะ เต็นท์แบบนี้นอนได้สี่ท่านนะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อคืนรวมอาหารเช้าด้วย นี่ฮะ บรรยากาศชายทะเลแบบนี้ฮะนะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท รวมอาหารเช้านอนเอ่อสี่ท่านนะ หนึ่งคืน เนี่ยฮะบรรยากาศแบบนี้เลยนะ เนี่ยยามเย็นๆก็ เนี่ย มีจุดที่ว่า นั่งพักผ่อนฟังเพลงได้ นี่ฮะบรรยากาศดีจริงๆเลย นี่ นี่บางคนก็มาปิ้งย่างกันได้แบบนี้เลยฮะอันนี้อุปกรณ์เขาเตรียมให้นะแต่ว่า ส่วนพวกไอ้กุ้งหอยปูปลาอะไรก็เตรียมมาเองนะ นี่นะฮะ บรรยากาศถือว่าสุดยอดเลยฮะ
อากาศดี
อืม
เขามีเตาให้นะครับ มีเตามีเตาให้ไหมครับ
ค่ะมีเตาให้
อืมคุณพี่มาจากที่ไหนนะ
จากเชียงรายค่ะ
เชียงรายมาจากเชียงรายโอ้โหสุดยอดเลยฮะเนี่ยบรรยากาศ อ่าขึ้นเครื่องมาลงกรุงเทพแล้วมาต่อที่นี่นะแต่ว่าก็สามารถที่จะมาลงที่นี่ได้ไหม อ่า ที่กบรที่ อู่ตะเภาเรานี่ก็ลงได้นะเนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลย โอ้โหนี่สะพานข้ามตรงนี้ ก็ เออสวยงามฮะเป็นสะพานไม้ น่ารักทีเดียว นี่ฮะ ข้ามเนี่ยเขาจะมาข้ามมาที่โซนพักเนี่ยนี่ นี่ นี่บรรยากาศที่หลังที่พักนะ ด้านหน้าจะเป็นชายทะเลนะด้านที่พักก็จะเป็น เหมือนกับเป็น น้ำกร่อยนะป่าโกงกางนะนี่ บรรยากาศของป่าโกงกางแบบนี้ โอ้โหบรรยากาศแบบดีมากๆฮะ